โอ้ยอากาศร้อน <laughs> โอเคเมื่อกี้ไปทำธุระมานิดหน่อยด้วยก็เลยมาช้านิดนึง
ウマ娘プリティダービー。
ไปทำธุระบวกกับเข้าห้องน้ำด้วย ตอนนี้เสร็จละเรียบร้อยไม่มีอะไรค้างคาแล้วมั้งคิดว่า ฮัลโหล test test เดี๋ยวหูดับแป๊บหนึ่ง โอเค ฮัลโหล test test 2 3 4 test 2 3 1แชทขึ้นอยู่ ยายพูดอะไรหน่อย
この勝負服、袖のとこも
โอเค ยายพูดอะไรหน่อย
この勝負服、袖の
โอเคโอเวอร์เลยไม่ทับอะไรต่างๆนานาดี
スカートもふんわりしててね。
ครับต่อกัน
でも
<laughs> รอบที่2 <laughs> ปั้นยายังไม่เสร็จเลย
やっ
เดี๋ยวตัวเพลงก็พวกคุณก็ดูกันแบบจอเล็กๆไปก่อน
さあ、打ち
ปั๊บยังไม่หมด
どこまで行きたい？
หมดว่ายน้ำยัง หมดแล้วเรียบร้อยยัง
砂浜はいいよね。
ไปต่อ ดีขึ้นเยอะลื่นขึ้นเยอะ ส่วนเอลก็ยังแบบมาคนเดียวเงาเงา ก็หนึ่งสปีดจะถึง 2,000 แล้ว
さて。はい、してよければ。
โอ้ยหมัก รอบนี้ที่ใหม่อันเก่ายังขุดไม่เสร็จเลย รอบนี้ได้อะไรสักอย่างเพิ่ม ก็นึกไปหนึ่งเดี๋ยวขุดอันเก่าให้เสร็จก่อน ต่อ ไหนลองดูหน่อย
どっこいしょっと。
โอ้ยปวดหลัง
ああ。
ยายปวดหลังเหลือเกิน เดี๋ยวอีกเทิร์นต้องเหลือไว้ใช้ไอ้ตัวไอ้นั่นด้วย
ほい。
ต้องเหลือไว้ใช้ป้าด้วย คุณดูพอ วิบากกรรมเดิมๆ เกรดพอไม่เต็ม
さあ、うちとやろや。
ก็เดี๋ยวได้กล้าสีเนี่ยแอบเล่นลำบากอยู่นะ รู้สึก ถ้าการ์ดไม่ได้แรงพอ
トレーナー。はい、私でよければ。
โอ้โห speed ตันอย่างไว โอเค speed ใบเดียวน่าจะเอาอยู่ ถ้าใครมีเทโอก็แบบ ใครปั้นแบบใครนะ ม้านำน่ะใช้เทโอใบเดียวน่าจะคุ้มเลยแหละ ส่วนใบอื่นก็เอามันไหน นี่มาดูจะขุดทันไหม มีหัวสว่านอันนึงคือแบบเจ๊งไปแล้ว เนี่ยหลังจากนี้ยายแข่งยาวอ่ะปัญหา
アップはバッチリじゃ。今日。
ใช่ป่ะนางแข่งโอ้แข่งยาวจริง
さてさて、追い込んでいこうかね。
อีเวนต์สุดท้ายได้2แต่ว่าเราต้องรีบกดตัวนี้ก่อน อีเจเนี่ย <laughs> เราต้องรีบกดลาโมนก่อน
トレーナーさんも
นั้นกดไป
無理はせん。
รู้ครับเต็ม พออีเวนต์สุดท้ายนางให้2คอมเมนต์หายไปไหน
さーて、
เดี๋ยว
いよいよだね。
ก็ขึ้นอยู่นะ
積み重ねてきたも
หรือคุณใช้คำต้องห้ามมันเลยแบน
注目の一番人気。
粘り勝ちっちゅうやつじゃな。
อยู่ดีอากาศก็ร้อนทั้งที่แบบแดดไม่ออก ไม่เชิงไม่ออกหรอกแต่ มันก็มีเมฆบังอะ
さーて。
今日のトレーニングは
ปั้นตัวดินแอบลำบากอยู่รอบนี้ ต้องวางแผนการกดไอตัวยายให้ดีไอตัว ยายให้ดีอ่ะ เรียกอะไรดี ตอนนี้กำลังคิดชื่อเรียกอยู่ นางชื่ออะไรนะ
トレーナーさんが
speed ยังไงก็เต็มละเรียบร้อย แต่แบบ skill point ก็ ทำไม skill point แบบน้อยแปลกๆลูกไฟเต็ม
どこまで行きたい？
ความรู้ดันไม่ถึง ไม่ได้อัพตัวความรู้ด้วย แสดงว่าขุดไม่ทัน
諦めなければきっと報
เอ้ย ขุดทันอยู่ ลามอน
注目の1
<laughs> สวัสดีครับเทโอแช่น้ำครับ
7番。
粘り勝ちちゅうやつじゃな。
เทโอไอ้แค่นะบทนี้มันมีไอ้นะ โหมดนี้มันมีบทยังไง แต่ส่วนใหญ่เป็นแก๊งสนามดิน แตก มันต้องตะโกนรบอย่างนี้ทุกรอบไหมเนี่ย เหลืออีกอันเดียวอ่ะ ขุดไม่ทัน เนี่ยอีกอันเดียวเลยเนี่ย เหลือความรู้อันเดียวแล้วก็ โอเคสว่านจันแค่6เวล6อ๋อ มาใหม่ อันนี้ก็เพิ่งขึ้นไลฟ์ใหม่ครับ
しっかり追い込んできたからね。
เก็บไว้ก่อน
力を出し切れば
ขอกลับกันนะขอตัวไปดำน้ำมั่วทรงก่อนแล้ว โชคดีคุณ เดี๋ยวคุณคิดตาโผล่มา US อะไรแบบเนี้ย อะไรนะโพสขิง
よしよし。
เดี๋ยวจะว่าจะอะไรเปิดกาชา
粘り勝ちちゅうやつじゃな。
อีกอดียังไม่เข้า ตอนเย็นคุณรอเลย เดี๋ยวให้แควกเดี๋ยวให้แควกสันไปดู แป๊บหนึ่งเรายังต้องขุดอะไรอีกเหรอ เห็นว่ามาครับเล่นไฮแลนเดอร์ เพราะ speed มันตันเร็วอยู่ถ้า deck ถ้าแบบนะถ้าการ์ดมีการ์ดแบบ top tier ประมาณแบบ 2-3 เดือนก่อนก็ ถ้าใครมีวันไอก็น่าจะสบายเล่นไฮแลนเดอร์ แต่ของผมว่าไม่แน่ใจไอ้สตีวีเลิฟจะแบกได้หรือเปล่า เนี่ยเดี๋ยวรอบต่อไปผมลองดู เนี่ยมันขุดอะไรอีกเนี่ยรอบสุดท้ายเนี่ย
さてさて。
buff ยังไง turn stack buff ได้ไหมไม่ได้เนาะ อันนี้ก็จะแบบนะจะ stack buff ให้ได้
どこまで行きたい？
เพราะค่าอื่นมันไม่เต็มด้วยแหละไอค่า stamina เนี่ย ขึ้นอย่างยาก ของยายได้เป็น skill สายวิ่งกับนำเอ้ยสายแค่นะ สายวิ่งนำกับแทรก บ้งได้ไม่ใช่บ้งดิอันนี้ทานเซนได้ประตูน่าจะได้ประตูทองไม่ใช่น่าจะแต่มันได้ประตูทองฮอกโกะได้ของสนามดิน skill อะไรสักอย่างหนึ่ง บ้งเป็น skill หนี เทโอเป็น skill ของแม็กควีน น่าจะเปล่าแล้วก็เซนชินฟรี
よしよし、調整はバッチリじゃ。そしたら勝ちに行きましょうか。
ผมจะลองกดดูเผื่อมันมีเลสโบเพิ่ม ไม่เป็นไรไอ้นี่เรามีเยอะ พลังงานไม่เคยลด
ここは負けられない。
粘り勝ちっちゅうやつじゃな。
โอ้แต่ว่าระดับนี้การ์ดแม็ก การ์ดกันนะการ์ดไอตัวไอค่า ความรู้ผมยังแบบไปไม่ถึงเลย
さてさて。
เนี่ยมันจะได้ลงค่าอื่นได้ด้วย
さあ、打ってやろや。
เพราะรอบนี้ลุงโหด
しっかり追い込んできたからね。
ส่วนไอ้ตรงเนี้ยคล้ายๆ buff ไอ้นั่นอะ คล้ายๆ buff ไอ้นั่น G1 นะคุณ
諦めなきゃ。
注目の一番人気16番ワンダーアキュート。
実力は完全に上位ですが、貫禄すら。
粘り勝ち
ผมยังไม่รู้เลยนภาคิวนี่ใคร
っちゅうやつじゃな。
どうもよろしく。よ。
โอ้ skill 6,000 ว่ะเว้ย เฮ้ย
気合は十分です。始めましょう。
แต่บังคับเล่นไฮแลนเดอร์รอบนี้
諦めなければ。
ตันไป3ค่าแล้ว <laughs> เล่นแบบงูปลาปลาด้วยนะอันเนี้ย
ここは負けられない1番人気。
สถิต2ค่าไม่ถึงอยู่อะไรนะไม่ถึงแบบ
ちゅうやつじゃな。
1,200 เกลียดตรงที่มันต้องมานั่งกับเก็บเกรดผอเนี่ย ฟังเพลงกันดีกว่าครับ ไอ้มาโง่ โง่ตรงไหนคุณดูแบบไอ้นี่ โอเคเงียบก่อน
あららばいあなたとまた一から始めましょう。黄昏癒されてテルマエアモーレ。ああゆったりあなたとまた一からやり直そう。ゆらゆら夢ぐり花より雪降り。ねえ頑張ってるでしょ。思い吹き込んだテープ巻き戻して再生をして思い出ブギウギ。ねえ頑張ったんでしょ。いつもずっと見ていたの。きっとこの声あの時のあなたを思い出す。皮膚にあった浸かるたびのぼせたこと言ってもいいでしょう。人に浮かんだ夢景色。今日はうぬぼれて未来も許すのさ。ゆらゆら夢ぐり今でも恋しい愛なせなあなたとまた一から始めましょう。黄昏癒されてテルマエアモーレ。ああ二度目もあなたとまた一からやり直そう。ほてった頬染めた夕日とアモーレ。湯上がり花咲く純情派。濡れ髪ほどいていいよこのまま裏腹。どっこいしょ。いいお湯じゃったね。お風呂の後はポリプリス。はい、どうぞ。また一緒に行ってくれるかい？指切り玄満。愛なせなあなたとまた一から始めましょう。黄昏癒されてテルマエアモーレ。ああ二度目もあなたとまた一からやり直そう。ほてた頬染めた夕日とアモーレ。湯上がり花咲く純情派。濡れ髪ほどいていいよこのまま歌方。このままこのまま。
อะไรนะ2025ก็แย่แล้ว <laughs> โอ้ยเพลง อย่างน้อยก็ดีกว่าเพลงออกกำลังกายแหละ มี MV ด้วยนะ แบบยายเมาแบบฮัตจีมีอยู่แบบคณะตรงริมกำแพง แล้วเทโอก็แบบยื่นไป กลับบ้านเราก็ดีกว่า ก็ตอนที่ US 9เนาะ ตอนนี้น่าจะ stat น่าจะตันแค่นั้นแหละ มันไม่น่าจะเกิน หลังจากนั้นเพราะเขาทำมาแค่นี้อยู่ อู้แต่ skill point คุณดู skill point เพลงออกกำลังกายมันปั่น <laughs> อู้เดี๋ยวลองอัพแบบง่วงๆเลย <coughs> อู้ skill เต็ม ว้าว กลับมาแล้วเลยครับ <coughs> อันนี้ของยายต้องอัพ เดี๋ยวก่อนคุณ มาไงเนี่ยแป๊บนึง อะไรถูกเอาหมดตอนนี้ skill mode ใช้ได้กับทุกแผน โอเค ดีดีดี อ่ะแล้วก็อัพไปเรื่อยๆ เป็นตัวลองดัน rank ดูตัวนี้ มาประมาณไหน แน่นอนว่าตัวนี้เอาไปทำอะไรไม่ได้ครับ แค่ดัน rank เฉยๆ skill เอโวได้ไอของไอ้นั่นแหละ ของเจของลาโมนอันหนึ่ง ไม่ได้อันนี้มาจากไหนเนี่ย เอาว่าช่างมันเถอะ แต่รอบนี้ไม่มีฟิกนะ ดี
ほれ、まだまだ強くなりそうよ。
จะได้ปั้นกันง่ายๆหน่อย เนี่ยเลดเดไซUB5 ไม่ได้แย่ แต่สืบได้ไกลมาไงวะเนี่ย ก็สืบยังใช้สืบเก่าได้อยู่ <coughs> ของ กาชา
あなたが信じてくれたから、ここまで来れたんじゃよ。勝てたね。
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยฝึกกาชาก่อน กดรอใจล่มๆคุณใจล่มๆ เพชรมันไม่น่าจะถึงด้วยซ้ำ
柿は風邪予防にいいんじゃよ。今から干し柿を作っておけば、寒くなっても食べられるかしら。
หรือเปล่า มีตัวเกลืออยู่2ใบ
発生。確認を忘れずにな。寮の食堂メニューに。
いらっしゃいませ。どうぞごゆっくりご覧ください。
เห็นไหมไม่ถึงคุณ มากดกงกดโกรธอะไร
さすがトレーナーさん、お目が高いですね。
ตัวม้ามาก่อน
交換ありがとうございます。大切。
ตัวการได้แค่นี้
妖怪さんの物語が好きでね。その話をしたら。